สวัสดีครับพบกับผม tkj 19 นะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันในเกม KartRider Rush Plus กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจบัตรผ่านกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยภารกิจที่เราจะทำในวันนี้เป็นภารกิจที่มีชื่อว่าค้นหาสมบัติในซากปรักหักพังใต้ทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างห้องกันนะครับ โดยแผนที่ที่เราจะใช้ในภารกิจนี้เป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า Secret of the Temple นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างบอทมาเล่นกับเรา ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่แรกนะครับที่ผมลองสุ่มมานะครับ ก็ผมเดาว่าน่าจะเป็นแผนที่นี้นะครับ เพราะว่าเป็นซากปรักหักพังใต้ทะเลนะครับ มีความเป็นไปได้สูงที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ขี่ไปอีกสักพักเราก็จะลงทะเลกันนะครับ นี่นะครับพุ่งลงไปเลย ยังไม่มีนะครับแถวนี้ ผมเดาว่าน่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ถ้ารอบแรกไม่เจอรอบสองนี่ต้องหากันละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่น่าจะมีนะครับ โอเคไปต่อครับ มันก็จะขึ้นข้างบนแล้วนะครับเนี่ย ไม่เจอนะครับ โอเคไปต่อเลยนะครับ แถวนี้ก็มีโอกาสนะครับ ชนบ่อยมากเลยครับพยายามมองอยู่ นั่นไงครับเมื่อกี้นี้ ชนเป็นเหตุนะครับ นี่ครับแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวขี่กันอีกรอบนึงก็เสร็จภารกิจนะครับออกไปรับของรางวัลกัน เดี๋ยวมาดูกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลจากภารกิจกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ